很漂亮。漂亮。
哦，
我天！
哇，
漂亮，
好漂亮哦！
底底下还啊，底下还在着火。
祝大家中秋节快乐！Happy Moon Festival to you all!
哇哦！
好呢。
วันไหว้พระจันทร์ ในปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ จะตรงกับวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง ตุลาคม หรือวัน สิบห้า ค่ำ เดือน แปด ปีจอ เป็นวันไหว้พระจันทร์ หรือวันจับโหงว เทศกาลไหว้พระจันทร์ หรือเทศกาลกลางฤดูใบไม้ร่วง เป็นเทศกาลตามวัฒนธรรมจีนที่มีขึ้นในกลางฤดูใบไม้ร่วง เพื่อเฉลิมฉลองการเก็บเกี่ยว จะมีขึ้นในคืนวันเพ็ญเดือนแปด ตามปฏิทินจันทรคติ เดือนกันยายนตามปฏิทินสากล ซึ่งในเทศกาลนี้ ชาวจีนจะเฉลิมฉลองด้วยการไหว้ดวงจันทร์ในเวลากลางคืน นอกจากนี้แล้วยังมีขนมชนิดหนึ่ง เรียกว่าขนมไหว้พระจันทร์ ที่มีสัณฐานกลมคล้ายขนมเค้ก ทำจากแป้ง มีไส้ต่างๆเป็นธัญพืช ใช้เซ่นไหว้และรับประทานกันจนเป็นเอกลักษณ์สำหรับเทศกาลนี้ ประวัติความเป็นมาของเทศกาลไหว้พระจันทร์นั้นมีหลายตำนาน กล่าวว่า เริ่มต้นจากการเล่าถึงเทพธิดาแห่งดวงจันทร์ที่ชื่อฉางเอ๋อ ซึ่งเป็นหญิงคนรักของโหอี้ นักยิงธนูแห่งสวรรค์ ที่ได้กระทำการฝ่าฝืนบัญชาสวรรค์ ด้วยการใช้ธนูยิงดวงอาทิตย์ตกลงไปถึงเก้าดวงจากทั้งหมดสิบดวง ความผิดของโหอี้นั้น จึงทำให้โดนลงทัณฑ์ให้ไปใช้ชีวิตธรรมดาเป็นมนุษย์ทั่วไปบนโลกมนุษย์กับฉางเอ๋อ ต่อมาโฮอี้ก็ถูกคนสนิททรยศฆ่าตาย ส่วนฉางเอ๋อ นางได้ดื่มน้ำอมฤตเพื่อที่จะมีชีวิตอมตะ แล้วเหาะกลับไปยังดวงจันทร์อีกครั้งตามลำพังด้วยความเศร้าสร้อย ส่วนในยุคของฮั่นเหวินตี้แห่งราชวงศ์ฮั่น ได้ทรงพระสุบินฝันว่าพระองค์ลอยขึ้นไปเที่ยวชมพระราชวังบนดวงจันทร์ และได้พบกับฉางเอ๋อกำลังร่ายรำอยู่อย่างงดงาม ในสุบินนั้น พระองค์ทรงเพลิดเพลินและเกษมสำราญเป็นอย่างยิ่ง กระทั่งเมื่อตื่นพระบรรทมและโปรดให้สุบินนั้นเป็นความจริง จึงมีรับสั่งให้นางสนมแต่งตัวและร่ายรำเลียนแบบเทพธิดาฉางเอ๋อที่พระองค์ได้พบเจอมา จนแพร่หลายไปสู่ราษฎรและเป็นประเพณีมา ซึ่งในอดีตชาวจีนโดยเฉพาะหญิงสาวจะสวดขอพรจากฉางเอ๋อเพื่อที่ขอให้มีความเยาว์วัยและงดงามตลอดไปดุจดั่งนาง จึงเป็นที่มาของการไหว้พระจันทร์ ส่วนที่มาของขนมไหว้พระจันทร์ มีอีกตำนานหนึ่งที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ ขณะที่ชาวฮั่นถูกปกครองอย่างกดขี่จากชาวมองโกล ราชวงศ์หยวน ได้มีการก่อกบฏขึ้นของชาวฮั่น ด้วยการแอบส่งสารบอกต่อๆกันในไส้ขนม ความว่าคืนนี้เมื่อเวลายามสาม ให้ทุกบ้านจัดการสังหารทหารมองโกลให้หมด วันไหว้พระจันทร์เป็นประเพณีที่ชาวจีนถือปฏิบัติสืบต่อกันมานานนับพันปี โดยมีความเชื่อว่าวันไหว้พระจันทร์คือวันที่ครอบครัวจะได้อยู่ร่วมกันอย่างพร้อมหน้าพร้อมตาในคืนไหว้พระจันทร์ You're so cute. You're so cute.